Civic เอฟ เค ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถบ้านมือเดียวสำหรับท่านไหนนะคะ ที่หาโฉมปีนี้อยู่ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ Full แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้นะคะพร้อมโลโก้นะคะ Honda แบบนี้นะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีดำนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แบบนี้นะคะ งานสีคันนี้นะคะ ยังใหม่ยังเนี้ยบยังวิ้งแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพล้างทำความสะอาดทำสปานะคะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะอลอยนะคะ ลาย two-tone แบบนี้นะคะ ขนาดขอบล้อนะคะอยู่ที่ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของภายในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สเปคโรงงานนะคะ ตัวเบาะหนังเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะยังใหม่ยังตึงยังแน่นแบบนี้เลยนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้มีเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าให้นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอรองรับกล้องถอยหลังเชื่อมต่อบลูทูธ Android ได้นะคะ มี multifunction บนพวงมาลัยให้ cruise control ให้ค่ะ อันนี้ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นได้ปุ่ม push start ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ รุ่นนี้นะคะก็สามารถพับเบาะแยกกันได้นะคะ เผื่อว่าวางของด้านหลังนะคะ เพราะว่าเป็นตัวรุ่น ห้า ประตูนะคะ อันนี้พรมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นพรมกระดุมสีแดงสวยๆแบบนี้ อันนี้แถมให้เลยค่ะ ภายในจะเน้นเป็นสปอร์ตนะคะ สีดำๆนะคะ แล้วก็ตัวรถสีดำนะ ใครที่ชอบสีนี้อยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ รับรองได้เลยว่าพอเอาไปปรับสภาพทำสปานะคะทำความสะอาดนะคะ รับรองได้เลยว่าคันนี้สวยจุใจแน่นอน มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีถาดท้ายมาให้นะคะ แบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ให้อีก สอง จุดนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบคันนี้นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ทางไอซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์หากต้องการจัดสดนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาไอซ์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ